สวัสดีครับน้องแดน
สวัสดีครับ
วันนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โทรฉุกเฉินเลย
ใช่ครับ วันนี้ต้องไป จ่ายเอ้ยไม่ใช่ ต้องไปลงทะเบียนทหารกองเกินอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
ทหารกองเกิน เพราะว่าเราไม่ได้เรียนรดใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอายุกี่ปีต้อง รายงานอันเนี้ย ต้องอายุกี่ปี
มันน่าจะ ไม่เกิน18
ไม่เกิน18เราต้องรายงานตัวเหรอ
ใช่ครับ
ถ้ารายงานช้าเกิดอะไรขึ้น
ก็จะถูกปรับเหมือนผมเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะว่า <laughs> วันนี้น้องแดนสร้างปัญหาอะไรกระล็อกเขมรโทรออยไปโมรับ ฉุกเฉินเนอนี่ น้องโรงเรียนโมรับฉุกเฉินเมียนปัญหานี่ต้องเสียค่าปรับเกี่ยวกับเรื่องเกิดทหาร รายงานทหารนะกี่เฮาทหารกองเกินน้องมือเนอทากระล็อกเขมรน้องเสียค่าปรับประมาณด้มไงเนี่ย นี่กี่เฮาถนนเลียบคลองเนาะ ถนนเลียบคลองนางโตราชภัฏ นองตรงข้างราชภัฏ อันนี้เป็นถนนเลียบคลองนะคะของในตัวเมืองสุรินทร์ก็จะไป เจอที่ราชภัฏ มหาลัยราชภัฏของสุรินทร์นะคะ แถวนี้ก็จะมีร้านบาร์ร้านเครื่องดื่มเยอะเหมือนกันนะในช่วงกลางคืน โอ้ เข้าใจผิดนะคะไม่ใช่ค่ะเราจะต้องไปศาลากลางเก่า ผู้เข้าใจคอเนอร์ไม่เอาบองโอนเนมจีรติมารอบยิ่งต้องโตอีศาลากลางจ้ะเนะไม่ศาลากลางทำไมเด้มือเจ้ามันปรับโอ้ยชัดเจน <laughs> ต้องปรับเนอทาศาลากลางจ้ะหรือศาลากลางเก่า เพราะส่วนมากศาลากลาง จ้ะมันเมียนสดติดเฮยเต้เมียแต่ศาลากลางทำไมพงออฟฟิศแต่ยังต้องติดตามงาน โอ้มันปรับไปเลยมือวิวมือเสรนแต่ <laughs> ก็เข้าใจผิดนะเราไม่บอกว่าศาลากลางเก่าเราก็ ตั้งมโนว่าเป็นศาลากลางใหม่เพราะว่า ทุกหน่วยราชการตอนนี้ก็จะย้ายไปที่ศาลากลางใหม่กันแล้วหมดแล้ว นี่ก็จีแจงโมก็ แจงเพลามุกสวคอเนาะ <laughs> จำบานแต่เพลาไตรเหยจำมันบานเพลาตุ้ยเต้ อันนี้ก็โรงเรียน ประจำจังหวัดแต่มุนตอนมุนเกิดโรงเรียนปรอกแต่สมัยเกิดโรงเรียนสหไอดอลเมียตังสไตรตังปรอก อันนี้กี่เฮาถนนหลักเมือง ก็ตอนนี้ก็อยู่หน้าโรงเรียนสวคนะคะเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดสุรินทร์และก็ เราจะไปที่ศาลากลางเก่า แยกที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ และเย็นน้องดาวมุกสารกลางจ้าเฮ้ยเย็นน้อง แบโจเฮ้ย อันเตร กระโจน้องสารกลางจ้า ตอนนี้ก็เลี้ยวเข้าสารกลาง
ตรงกลางนั่นแล้ว
หลังเก่าของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ตรงนี้ในตอนเช้าทุกวันเสาร์เลยแต่เช้าเลยนะจะมีพิธีตักบาตรบนหลังช้าง และก็จะมีตลาดเขียวที่อยู่หน้า อำเภอและก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมีตลาดนัดผ้าไหมทุกวันเสาร์นะคะ ทุกท่านถ้าใครอยากมาเที่ยวสุรินทร์ก็ตรงนี้ห้ามพลาดทุกวันเสาร์ตอนเช้า
เข้านี่ก็ได้
ฮะ ได้ลูก อ๋อมันมีชื่อเขา <laughs> มันมีชื่อเขาที่เดิน ตรงนี้ เดโจโตเฮ้ย
เจ้าก็ติดต่อ งานน้องฮองเดกีโอต่อเอกสารเนาะ ไปกันเลยเนี่ยมามือร้านโอท็อปของจังหวัดสุรินทร์ร้านก็ทำการติดต่อเอกสารอยู่นะคะสำหรับน้าก็พามาดูร้านโอท็อปจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ได้ซื้อทัพพีมา 1อันเนาะ
ไปย่าง ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็โดนปรับไปที่ 300 บาท รายงานตัวช้าไป 1 ปี เสียค่าปรับเจ้าใบรวย เจ้าหมูรายงานที่เฮากำลังกองเกินเนาะ ชาเตามาชนะมือว่าแมวบางโอนอู้ยยำเนื้อเจ้านี่นะ เจ้าเคลียนโหผลไม้ แดนอยู่เอ้ย แดน
เอาสับปะรด
อยู่เอ้ย แดนอยู่สับปะรด ไปน้องเยลปูด
ไอ้ลูกขาวเขาไม่กล้ากินกันแต่สับปะรดอร่อยนะ มันขาวแต่มันไม่ค่อยเปรี้ยว โอชิกับธรรมดาไหมคะ
เห็นโดงเห็นกันละ
50จ้าเดี๋ยวนี้ขึ้นมาอย่าง25แล้วจ้า
อันนี้มันคืออะไร
ไม่
อันนี้คือม่วงเบาครับนี่ ชิมดูก่อนไหม
ข้าวดองแดน
ไม่ใช่
ม่วงเบาดอง
อ่ะชิมดูก่อน ม่วงเบาดอง
ไม่ ชิ้นละ25ใช่ไหมคะ
จ้า
ชิ้นละ25 บาท
เอาอันหนึ่งครับ
จ้า
แล้วก็น้ำฝรั่งใช่ไหม
น้าเอาฝรั่งหนึ่งลูก
ฝรั่งอัน
ฝรั่งสดเนาะ
จ้ะ
แดดเอามะม่วงดอง ในกระบาล กี่เฮาเวเธอโมปีใบตาลนะนี่มุย80 บาท แล้วเราก็จะไป ส่ง น้องแดนคืนที่ไหนนะ
โรงเรียนครับ
ที่โรงเรียน อ๋อเหงื่อแตกเลยไปหลายที่ก็คือมาที่นี่เสร็จแล้วเราก็ต้องไปที่โรงพัก
ใช่ โรงพัก
นะคะจากโรงพักแล้วก็มาที่นี่คืน
ใช่
ก็คือใช้เวลาเกือบทั้งวัน
ประมาณ ครึ่งวัน
ครึ่งวัน โอเค ก็ส่งเจ้าโตโรงเรียนวิ่งรุยเฮยก็นั่ง แวะโจตลาดก็ออกกุณไม่เอาบองโปนจะเจริญได้มามือวิดีโอของกงแฮอารามเต้นกดติดตามช่วยกดติดตามพังเนอร์ไม่เอาบองโปนก็แวะส่งหลานที่โรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาเที่ยวที่ตลาดสุรินทร์มาซื้อของกินเนาะตอนเย็นก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูวิดีโอของเรานะคะอย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์หรือกดแชร์หรือกด Subscribe นะคะถ้าใครยังไม่กดติดตามช่องเราเราก็ขอไปก่อนขอบพระคุณมากค่ะเจอกันในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ ใจเย้
มีตังค์อยู่เป็นเรื่อยมีตังค์